สวัสดีครับ Triumph Praram5 นะครับ วันนี้เราก็ มีรถทดสอบเข้ามาใหม่นะครับ2คันนะครับเป็น Tiger 900 รุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่น Rally Pro นะครับแล้วก็ตัว GT นะครับ ที่แรกในประเทศไทยนะครับสำหรับตัว 900 GT นะครับ สื่อต่างประเทศให้การยอมรับว่าเป็น Tiger โฉมที่ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองสัมภาษณ์คน test กันนะครับ
มันก็สนุกนะพี่นั่งแบบ smooth มากอ่ะ
smooth มากใช่ไหม ก็เครื่องตัวนี้นะครับ เปลี่ยนการจุดระเบิดใหม่เปลี่ยน crankshaft ใหม่นะครับก็ เรียกว่า เรียกรอบได้เร็วยิ่งขึ้นกว่าโมเดลเดิมนะครับ เรียกว่า T crank plane นะครับ crankshaft เปลี่ยนใหม่การจุดระเบิดเปลี่ยนใหม่ น้ำหนักเบาลงกว่าเดิมนะครับการพลิกโค้งง่ายให้ความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ปรับปรุงเป็น 900 ซีซีนะครับ แรงม้าเท่าเดิมแรงบิดเท่าเดิมแต่ว่ามาในรอบที่เร็วขึ้นนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากทดสอบสามารถเข้ามาที่ Triumph Praram5 ได้เลยนะครับตั้งอยู่วงเวียนพระราม 5 นะครับเปิดบริการทุกวันนะครับ มีทั้งรุ่นล้อแม็กและล้อซี่ลวดนะครับให้ทดสอบ สามารถออกถนนใหญ่ได้นะครับ เข้ามาทดลองกันได้นะครับเปิดบริการทุกวันวันอาทิตย์ก็เปิดนะครับ
เออ
เป็นไงบ้าง
ยวบยับดี
สำหรับตัวแรลลี่นะครับเป็นโช้ค high stroke นะครับของทางโชว่า ในส่วนของตัว GT เป็นโช้คมาซ็อกกี้นะครับ เข้ามาทดลองกันได้นะครับ ถังน้ำมันขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเฟรมเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่นี่ที่เดียวนะครับ Triumph Praram5 สนใจเข้ามาลองทดสอบได้นะครับ ออปชั่นนะครับสำหรับรถ Middle Class ถือว่าเยอะที่สุดนะครับมีทั้งอุ่นมืออุ่นเบาะนะครับ ล้อแม็ก ล้อซี่ลวดแบบไร้ยางในนะครับปั๊มเบรก
ไม่ ขี่ง่ายให้ไง
เดี๋ยวไปลองสัมภาษณ์ทีมงานทดสอบหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเจ๋งนะครับและคุณบิ๊ก
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับรถลองตัว Tiger 900
feeling ดีกว่าตัวเก่าเยอะเลย
ก็ ง่ายๆคือรถใหม่ต้องดีกว่าอยู่แล้ว
อ่า
นะเขาต้องแก้จุดบอดนะ
แต่ว่า ถามว่าเขาแก้ไขมาดีไหมแก้ไขมาดีมากครับฟังก์ชันจากที่ขี่ตัวเก่ามานะก็ใครที่ขี่ตัวเก่ามา ตัวเก่ามาไม่ใช่ว่าตัวเก่าไม่ดีนะดีเหมือนกัน
อ่า
แล้ว
แต่
แต่ดีกว่าดี
เปลี่ยนได้
อันเนี้ยมันทำให้ขี่ง่ายขึ้นใช้แรงน้อยลง
ขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ครับ
นะครับและด้วยที่ผมขี่นะตัว 900 Rally Pro
เดี๋ยวเริ่มกับ Rally Pro ก่อนแล้วกัน
900 Rally Pro นะครับเมื่อกี้ได้ออกไปขี่ที่ถนน
เป็นไง
พับโค้งค่อนข้างง่าย
พับโค้งง่ายขึ้น
พับโค้งง่ายนะครับแล้วก็กำลังเครื่อง torque บอกเลยว่าติดมือมาก
ติดมือนะครับ
ติดมือ
น่าจะมาจากการจุดระเบิดใหม่เนาะปรับปรุงเครื่องใหม่
เรา ใช่อันนั้นก็ไปเรื่องของ
detail นะ
ช่าง detail นะครับแต่ว่าด้วยความรู้สึกที่ได้ลองขี่คือคันเร่งเนี่ยติดมือมากขึ้น
คันเร่งติดมือมากขึ้น
2 Quick Shift
Quick Shift เป็นไง
ขึ้นลง up up เขา เรียก
up down up down
up down up down เนี่ย ทำงานได้ค่อนข้
ต่อเนื่องนะ
างดี
smooth
smooth
ไม่กระตุกนะ
ไม่ติด นะครับไม่ติดแล้วก็เวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยรถมันไม่กระชากตึ๊บตึ๊บ
ไม่กระชากไม่เสียอาการเนาะแล้วก็
คือเปิดไปปุ๊บงัดเลยปักปัก แค่ปิดข้อมือนิดนึงเท่านั้นเอง
เนียนเลย
ความรู้สึกผมนะคือผมขี่แล้วผมก็ลองปิดมือแต่ว่าเห็นพี่เขาบอกว่าไม่ต้องปิดคันเร่งก็งัดได้
จะงัดได้เลย
ก็งัดได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเกียร์
ใช่
ตัวโปรอะไรนั่นใช่ไหมพี่
เขาคุมในกล่องมาให้แล้ว
นะครับ
ครับ modify กล่องมาให้เรียบร้อย
2
ครับ
เบรกคู่หน้า
เบรกคู่หน้าเป็นยังไง
ที่ให้มา ค่อนข้างเอาอยู่
เอาอยู่
เมื่อกี้พี่เก่งเห็นแล้วผมขี่ให้ดูว่าผมเบรกหนักเลย
ใช่ เบรกหนัก
เบรกหนักแบบหน้าทิ่มเลย
สำหรับรุ่นเก่าอาจจะมีนิดนึงนะ
แต่สำหรับคนที่อยากลองเบรกก็ต้อง
วันๆหน่อยนะตัวเก่า
control balance ตัวเองให้ดีนะครับ
ต้อง balance ตัวเองให้ดี
control balance ตัวเองให้ดีอันนี้ผมก็ฝึกมาพอ
พอสมควร
สมควร ถึงจะกล้าเล่นก็สั่นๆเหมือนกันนะครับเพราะมันเป็นรถใหม่แล้วไม่ใช่รถตัวเองด้วยนะฮะ
<laughs> ครับ
เบรกหลังกับเบรกหน้าทำงานได้มีประสิทธิภาพค่อนข้าง ถามว่า 100% ไหมเกือบ 100มันต้องบวกในเรื่องของยางด้วย
เกือบร้อยนะ ยางส่วนหนึ่งยางส่วนหนึ่ง
ยางเป็นยางใหม่นะครับยางยังเนื้อดีมันจะทำให้เกาะถนนได้มากขึ้น
ยังไม่ได้เปิดหน้ายาง ครับ
ประสิทธิภาพในการเบรกระยะในการเบรกก็อยู่ที่ความเร็วที่เราใช้
ครับตัวโปรนี่ได้ยางเป็น
เนาะ
Battlax มาเนาะ Bridgestone Battlax หน้าหลังเลยนะครับปั๊มเบรกหน้าหลังเป็น
นะครับ
Brembo แล้วนะครับ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่สัมผัสได้จากที่ผมขี่ตัวเก่ามาก็เราไม่เอ่ยรุ่น
ไม่เป็นไรข้ามไป
นะ เบาะ
<laughs> เบาะ
กับท่านั่งคนขี่
ขับ
สบายมากขึ้น
สบายมากขึ้น
ด้วยผมเป็นคนสรีระที่ตัวเล็ก
คนไทย
นะอย่า
standard
ผม 172 172คือถามว่าตัวเล็กไหมก็กลางๆขาค่อนข้างเวลาขี่จะเห็นได้เลยว่าต้องแบบเวลาจอดมันต้องเขย่งมัน
<laughs>
แล้วแขนผมไม่ได้ยาว สำหรับคนที่ตัวสูงกว่าผมไปแล้วอันนี้ขี่ง่ายแต่สำหรับคนตัวเล็กไม่ต้องเป็นกังวลครับ
บางทีเขางงนะสายยุโรปรถยุโรปต้องสายยุโรปขี่หรือเปล่า
รู้จักกาวไหมฮะแนะนำง่ายๆเซลล์กาวไปก่อนไอ้นั่นนะตัวยุโรป
<laughs> ตัวสายยุโรปนะ
นะครับก็คือสูง
อ้าม
175 ขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างขี่ง่าย
ฝากไปเอากระเป๋าพี่เลยเนี่ย
ขี่ง่ายเลย
เลยแต่ว่าสำหรับคนตัวเล็ก เคยมีคำถามลูกค้า160 165ขี่ได้ไหมขี่ได้ครับ
ขี่ได้หรือเปล่าขี่ได้เนาะอันนี้เป็นตัว Rally Pro บอกก่อนเป็นตัวสูงเป็นตัวสูงเลยนะ
ตัวสูงเลย
ไม่ต้องบอกงี้ว่าถ้าลูกค้าตัวเล็กแล้วไม่มั่นใจมาหาเรามาแนะนำให้มีการ test
ครับ แนะนำได้มีวิธีการขี่บอกนะครับ
เบาะทั้งตัวโปรและตัวไม่โปรมันปรับได้ทั้งสองระดับนะครับ
ปรับได้ 2ระดับปรับสูงปรับต่ำได้
แล้วก็เบาะตัวใหม่ที่ทาง Triumph เขาแก้มาให้เราคือแก้ตรงช่วงขา
ช่วงขาเนาะ
แนบขึ้น
ตรงเนี้ย ถามว่าที่น้องน่าจะมีน้องเซลล์รีวิวไปแล้วแต่ผม ก็มาขี่ทีนึงก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมหนีบถังได้ง่ายขึ้น
หนีบถัง control รถง่ายขึ้น
กระชับกว่า
ขาผมเป็นลูกเดียวกับถัง เวลาขี่พวกรถบิ๊กไบค์เนี่ยมันต้องใช้ขาในการ control รถด้วย
ดู shape ถังครับ shape ถัง shape เบาะ ครับผม
นะครับ มันจะแนบไปกับถังมันไม่ต้องแบบเหมือนขาเราโก่ง แล้วก็ต้องมา
อืม
พยายามบิดเพื่อที่จะหนีบ
อืม อืม
มันทำให้เวลาภาระในการขับขี่ทางระยะไกลๆหรือเข้าโค้งเนี่ย มันทำให้เรา
เหนื่อยน้อยลง
ลดความเมื่อยล้าของขาไป
เมื่อยล้าลง
เพราะว่ามันเข้ากระชับพอดี
อืม ครับ
นะครับ ใช้การ grip นิดเดียวเท่านั้นเอง
เนาะ control รถง่ายขึ้นนะครับ
นะครับ ส่วนเบาะในการนั่งเป็นเบาะเจลค่อนข้างนุ่ม แต่ถามว่าเบาะที่เขาให้มามันนุ่ม นุ่ม ต่อให้เบาะนุ่มเบาะเทพเบาะรถยนต์ขี่ในระยะไกลๆก็ต้องเมื่อยอยู่แล้ว
ยัง ก็ต้องเมื่อย
นะ มันจะบอกว่าไม่เมื่อยเลยไม่ได้แต่ต้องมีระยะ
ไม่ใช่โซฟานะ
ไม่ใช่โซฟานอนทุกวันยังเมื่อยเลยพี่
นอนโซฟายังเมื่อยเลย
นะฮะ นะครับ แล้วก็ช่วงล่างพี่บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันยวบยาบเมื่อกี้ผมขี่สลาล่อมให้ดูแล้ว
อืม
ถ้าจังหวะเปิดปิดคันเร่งที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยโช้คมันจะเป็น ตัวจังหวะซับแล้วมันจะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไร
ก็ถึงทั้ง rebound ทั้ง damping อ่ะโช้คช่วงยืดยุบเนาะ control ได้
มันไม่ทำให้รถกระเด็นออกหรือไม่เสียอาการ
ไม่เสียอาการ อ่า
นะครับ ค่อนข้างคุมรถได้แบบ โอเคเลยนะฮะ
อืม
แล้วบวกด้วยมันเป็นรถใหม่ด้วย อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้คือในเรื่องของท่าทางการขับขี่ ท่านั่งเห็นอยู่แล้ว ผมเป็นคนขาสั้น
อืม
แขนไม่ได้ยาว ไม่ต้องเอื้อม
ไม่ต้องเอื้อมหลังตรงเลยนะเมื่อกี้
พี่เก่งเมื่อกี้พี่เก่งไลฟ์สดให้ดูไปแล้วตอนผม
ใช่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 ครับ
อะไรนะ full lock
Full lock
full lock ช้าเนี่ย ผมแทบจะไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะ
ใช้
แล้วก็ control
control รถง่ายขึ้นนะครับ
อันนี้คือ handlebar handlebar มันด้วยหน้าแฮนด์ที่เป็นตัวแรลลี่มันสูงขึ้น
อืมอืม
มันสูงขึ้นทำให้ท่านั่งในการขี่เนี่ย มันง่ายขึ้นและ
มันง่ายขึ้น
control รถได้ง่ายขึ้น นะครับสำหรับคนที่มีสรีระ เท่าๆผมเนาะหรืออาจจะเล็กกว่าผมไม่ต้องกังวลนะครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่ง กำลังเครื่องและคลัตช์ กำลังเครื่องและคลัตช์แล้วก็คันเร่ง ถ้าใครเคยขี่ Tiger ตัวเก่ามาจะทราบ เราก็พูดง่ายๆทราบถึงว่ารถมันชอบ
เบาดับ
เบาฟุบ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 
เวลาเรามีโหลดหนักๆนะลุยรอบต้นๆนะ
<laughs> รอบหายรอบหาย ฟิวแล้วว่าปึ๊บไปเลย
รอบต้นๆนะครับ
ป๊อกเลย
แต่อันนี้ผมได้ลองแล้ว อันนี้ผมสัมผัสด้วยตัวเองเลยคือผมลองบิดแบบเร็วๆอ่ะฟึบฟึบฟึบ
อืม เปิดคันเร่งไวๆ
ไม่หาย
เปิดคันเร่งไวอ่ะ คือฟึบฟึบฟึบ ไม่ กำลังเครื่องยังอยู่ คือเมื่อกี้เล่น full lock ให้ดูขี่ช้าให้ดู เลี้ยงคลัตช์อย่างเดียว
คันเร่งแทบไม่ต้องเติมเลย
คันเร่งแทบไม่ต้องเติมอาจจะเติมเป็นบางจังหวะ ที่เราฟังเสียงเครื่องแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยกำลังมันน้อยไป เราเติมแล้วที่เหลือเราใช้การเลี้ยงคลัตช์ กำลังเครื่องเหลือล้นเลยครับ
อืม
แล้วก็ torque มันมาก
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอธิบายง่ายๆว่าตัวรถเนี่ย สำหรับมือใหม่ ที่อยากจะขี่รถทัวริง
ใช่
นะครับแล้วมองเรื่องอุปสรรคของรถ ความสูงขี่ยาก
ว่ากลัวรถหนัก
ผมว่าตัวนี้ขี่ง่ายนะขี่ง่ายมาก feeling การเลี้ยวรถ มันแทบจะไม่ต้องแบบไปออกแรงเลี้ยวอ่ะ
ลูกค้าถามว่าโช้คโชว่ากับ WP นี่ชอบอันไหน ตอบยากนะ
ถามผมเหรอ ถ้าถามผมชอบ
ตอบยาก
WP แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้แย่เพราะลอง
ตอบยากนะ เออ
WP กับโชว่ามันดีทั้งสองตัวทั้งสองสไตล์ผมก็เชื่อว่าแบรนด์แต่ละแบรนด์เขาผลิตภัณฑ์ของเขา
แล้วมันก็ไม่ได้แย่
มีคนถามมันนะว่าโชว่ากับ
ดีอยู่แล้ว
WP ชอบตัวไหนมากกว่ากันมันเป็นผมว่า มันเป็นส่วนหนึ่งคือตัวนี้เขาออกแบบมาเน้นทางฝุ่นนะเน้นทางฝุ่น
อ่า
มันก็อาจจะแบบ
มากกว่าเดิมนะครับ
ใช่ ต้องบอกลูกค้าก่อนรถที่เป็นตัวแรลลี่หรือพวกรถลุยทางฝุ่นเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าอย่างหนึ่งคือโช้คเขาจะเซ็ตมาให้สำหรับการยืดยุบที่เยอะค่อนข้าง
ครับ
อืม
เยอะ
ซับเยอะ
ซับแรงค่อนข้างเยอะมันจะไม่เหมือนรถทางเรียบที่เขาจะ
ครับ
อืม
เซ็ตยังไงก็ได้ให้รถมันแข็งที่สุด
คือไม่ย้วยเพราะว่าทำความเร็วในโค้ง
ไม่ย้วยเพื่อเวลาเข้าโค้ง
อืม
นะครับก็
เป็นไงแล้วเมื่อกี้เรื่องความร้อนเป็นไง
ความร้อน
ดีนะผมว่ามันโอเคนะไม่ได้ร้อนมากนะ
ขี่รถเมืองไทยพูดง่ายๆแบบ
อืม ยังไงก็ร้อน
ไม่ ร้อนอ่ะร้อน
ยังไงก็ร้อน
แต่ว่ามันไม่ได้ร้อนจนแบบเราใส่ยีนแล้วแม่งเผาอ่ะมันไม่ได้แบบมันเผาขึ้นมาจนเรารู้สึกว่าเอ้ยมันร้อนอ่ะ
ใช่
ผมว่า
ครับ
พัฒนาดีนะ
ลองขี่แล้วจอดดูที่ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งที่เขาแก้ไขมาก็คือตัวหม้อน้ำจะเห็นนะครับทั้งซ้ายและขวาจะเป็นหม้อน้ำระบายออกด้านข้าง
อืม
แต่ถ้าเป็นตัว รุ่นเก่าๆจะเป็นตัวเดียว
ตัวเดียวเป่าเข้าเป้าหาคน
พัดลมตัวเดียว เป่าเข้าหาเครื่องแล้ว
<laughs> ผ่านเรา
จังหวะเครื่องมันมีรูตรงไหนมันจะออกมาที่ขาหน้าแข้งของเรานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาแก้ไขมาผมขี่เมื่อกี้ก็ไม่ได้รู้สึกร้อนขาเท่าไหร่
อ่า อืม
นะครับเพราะว่าเชื่อว่าพี่ๆที่เอาไปขี่อ่ะขี่ทางไกลจริงๆอ่ะ มันจะร้อนเฉพาะเวลาที่จอดติดไฟแดง
ติดไฟแดง
เวลาจอดติดไฟแดง นะครับ เกียร์เบรก บอกหมดแล้ว อีกอย่างหนึ่งพี่เก่งบอกมาข้อดีของรถตัวนี้ก็คือ ตัวโครงแฟริ่ง
เปหลังเฟรม
เฟรมหลัง
แยกได้นะครับ
เป็นถอดชิ้นแยกนะครับ
ลดน้ำหนักนะผมว่าในส่วนหนึ่ง
แล้วก็
แก้ service ง่าย
ตัวใหม่นี้มาเนี่ย มีอะไรก็คือตัวน้ำหนักรถที่เบาขึ้น
เบาลงดิ
ถังน้ำ
เบาลง
เบาลง
เบาลงเบาลงเบาลง
<laughs>
ขอโทษครับถุย เบาลงนะครับเบาลงแล้วก็ที่เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งคือตัวถังน้ำมันที่ให้
ครับ อืม
ลิตร
ความจุมากขึ้น
ความจุมากขึ้น
ความจุมากขึ้นไปได้ไกลขึ้น
ไปได้ไกลขึ้นนะครับสองก็คือจะเป็นตัว
อืม หน้าจอเนาะ
ตัวจอ
ใช้งานง่ายนะ ผมว่ามันใช้งานง่ายนะ
อ่านง่ายนะอ่านง่ายไหม
ตัวจอใช้งานง่ายมากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ เห็นชัด
เพราะมันใหญ่ไง7 นิ้วอ่ะ นะครับเป็น TFT 7 นิ้วนะครับ
เห็นชัดสีสันสวยงาม
พี่กู้บอกว่าอยากลองขี่บ้างครับ ยินดีครับพี่กู้เดี๋ยวนะ
<laughs> มาเลยพี่มาเลย
มาเลยตัวเก่าสตาร์ทติดหรือยัง
<laughs> แบตหมดนี่เห็นบอกว่าแบตหมดนี่จอด
เห็นบอกไม่ ค่อยมีเวลาขี่
นะฮะ
นะครับ
แล้วก็อันนี้ตัวหน้าจอเปิดให้ดูเดี๋ยวถ้าใครสนใจต้องลองเข้ามาเล่นหรือ
ครับ
หน้าจอใหญ่มากเลยนะ
ลองเข้ามาชมที่ศูนย์ Triumph Praram5 อีกอย่างหนึ่งที่ผมออกไปขี่เมื่อกี้
ครับ เป็นไง
ตัวผมใช้ รถออกทริปนะครับ
ครับ
ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือ ชิว
ชิวหน้า
ชิวหน้าเป็นไง
เขาปรับแต่งมาให้ลมเข้าหาคนได้มากขึ้น
ใช่มีรูนะ
เพราะเมืองไทย
แม่งร้อน
นะบอกตรงๆขี่รถมีชิลช่วยการปะทะของลมได้ดี
อืม ครับ
ครับ
อันนั้นเราชอบอยู่แล้วแต่เวลาเราขี่เมืองไทยเราค่อนข้างร้อน
ครับ อืม
ลมไม่เข้าตัวนะ
ลมไม่เข้าตัวเนี่ยขี่ไปแล้วมันร้อนมาก
อย่างน้อยต้องมี โฟลว์นิดนึงนะ ให้ระบายความร้อนไปหน่อย
สิ่งที่ชอบก็คือเมื่อกี้ผมใส่หมวก
ครับ
ไม่อยากพูด <laughs> ลองขี่ดู
อืม
ลมเข้าหาตัว
บอกเราใส่แว่นนะ ใส่แว่น เรามีรู้สึก
ลมเข้าหาตัวค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับระบบที่เขาจริงๆชิวส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นชิวใหญ่
ครับ
เพื่ออะไรเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะของลมแต่
อืม
ตัดลมตัดลมให้
อันนี้เขาออกแบบมา เพื่อให้ลมเข้าหาคนได้มากขึ้นเพื่อลดหรือระบายความร้อนเพราะเมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะขี่ยังไงต้องให้ลมเข้าตัวอยู่แล้ว
อืม ต้องร้อนนะ การปรับเป็นไง
นะฮะ การปรับชิวของ Tiger ตัวนี้
ง่ายนะ
ง่ายๆครับ ยก
ปกติต้องดึงสองมือนะตอนนี้มือเดียวมีบาร์มาให้ด้วยนะ
อ่า
ดูนะครับ
ดึงจากบาร์
ยกเปลี่ยนระดับเอา นะครับ
ทำมาให้แล้วไม่ต้องเปลี่ยนชิลเพิ่ม
สะดวก
เปลี่ยนง่าย
พี่เก่งอันนี้เขาติดมาให้เลยป่ะ
ใช่ option เป็น option ตัวใหม่ ตัวเก่าไม่มี เป็นดึงใช้มือเลย
สำหรับลูกค้าที่จะติดพวก
ขี่ๆอยู่ดึงได้เลย ไม่เอาไว้ดึง
จอ อ๋อเอาไว้ดึงเหรออ๋อโอเค
เออ นั่นแหละ ของเดิมต้องสองมือไง ตัวนี้เป็นมือเดียวได้เลย
เนี่ยครับสะดวกง่ายมาก
ลูกค้าถามว่าขาตั้งคู่ตั้งยากไหม
อ้าวลองดู
แม่ balance ดีจริงๆ
คำถามที่ดีมากสุดยอด
<laughs> คำถามที่ดี
เพราะคนพี่ขี่ Tiger อยู่ใช่ไหม
รู้เรื่องเลย
อนุญาตสูบบุหรี่
ทำให้ดูนะครับทำให้ดูเพราะผมก็ฝึกมานานเหมือนกัน
จอนะ
<laughs> ขาตั้งคู่
นะครับ ขาทั้งคู่ไม่ยากนะครับ
ตัวเก่ายกแทบไม่ขึ้น ตัวนี้เป็นไง
เอ้ย ทำให้ดู จับตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ ดึงมาด้านหลัง
<laughs> ปั๊บ
ง่ายไหมครับ
ง่ายง่ายง่าย
แทบไม่ใช้แรงแต่ถ้าเทียบกับตัวเก่า
สุดตัว สุดตัว
โหนเรียกว่าโหน
โหนเลย
ถือว่า ผมก็พูดตรงเราก็มารีวิวนะเราก็พูดง่ายๆว่าเขา
เออ
Triumph เขาแก้จุดบอดของตัวเก่า
แก้จุดบอดนะตัวเก่า อืม
มาได้ค่อนข้างดีคนที่ใช้ตัวเก่าอยู่ป่านนี้คงเขาเรียกว่าชำนาญไปแล้วกับการใช้งาน
ใช่ครับ
นะครับคงไม่แต่ถ้าอยากเปลี่ยนตัวใหม่เข้ามาได้นะฮะ
มาได้ มาลองได้ มาลองได้ อยากรู้ว่าต่างกันยังไง มาลองได้นะ
สิ่งที่บอกตรงๆเลยคือชอบด้วยกำลังเครื่องกำลัง torque ผม
กำลังเครื่องเปลี่ยนชัดเจนเลยนะ
มันมีความสนุกของการเข้าโค้งอ่ะ
อืม
แล้วรอบเขาเรียกว่ามันเป็นคันเร่งไฟฟ้าอยู่แล้วไทเกอร์เนี่ย่
ใช
มันกระดิกปุ๊บคือมันฟืด
ตามมือเลยนะ
แต่มันไม่กระชากนะยกเว้นพี่ไปกระชากมันเองกระแทกเองแต่ถ้าพี่ค่อยๆลินเปิดเนี่ยมันจะฟืด
ไม่ แทก กระแทกเองเนาะ เนียน อืม
ของมันไปเองเลย
ถังน้ำมันความจุเท่าไหร่ 20 ลิตรนะครับ ความจุ 20 ลิตรนะครับ
20 ลิตร
ใหญ่กว่าเดิมนะครับ
ฟังก์ชันที่ให้เสริมมาอีกนะครับ
สวัสดีครับพี่ธนู
ตัวชาร์จนะครับตัวชาร์จ
มีตัวชาร์จเพิ่มมาด้านหลังนะ
สำหรับชาร์จใต้เบาะ อันนี้ ตัวปรับเบาะอุ่นเบาะของคนซ้อน
มีอุ่นเบาะของคนซ้อนนะครับ แยกออกมาตอนนี้
เมืองไทยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ยกเว้นท่องเที่ยวนะ
ฝนตกฝนตก
ฝนตกหน้าหนาว
ฝนตกฝนตกหน้าหนาว
อ่ะอีกอย่างหนึ่งพี่เก่ง
ดูใต้เบาะใต้เบาะ
เขาเปิดให้ดูก็คือ สำหรับพี่ๆที่บางทีไปท่องเที่ยวแล้วลืมชาร์จโทรศัพท์หรือแบตหมดไว นะครับ
กด
อุ้ยขอโทษขอโทษอุ้ยคนบ้านนอกเลย นี่เอาโทรศัพท์ผมลองวางให้ดูนะครับ ชาร์จ
ชาร์จได้ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ
โทรศัพท์
เก็บไว้ได้เลยใต้เบาะชาร์จไป
แต่ใส่ได้เครื่องเดียวนะครับ ใส่ได้เครื่อง ชาร์จได้อีกนะครับ
อยู่ข้างหน้า นี่อยู่ข้างหน้านี่มีที่ชาร์จอีกอันหนึ่งนะครับ อยู่ข้างหน้า
3310เอามาใส่ไม่ได้นะครับ มันอ้วนเกินไปนะครับ
ใส่กระเป๋าไว้ใส่กระเป๋าไว้
ใส่กระเป๋า เบาะ ใส่ไงวะ
เสียบเข้าไปครับ เสียบไปเลย ตบเลย
เบาะนะครับเบาะคนนั่งปรับได้2ระดับนะครับ ถ้าอีก1ระดับ อันนี้เป็นระดับเตี้ยสุด เพราะว่าผมขี่ตัวผมเล็กผมก็ปรับให้ลงล่างสุด
ครับ ครับ
มันมี 2ล็อก
ครับ
อีกล็อกหนึ่งเบาะจะขนานกัน
เสมอกับเบาะนั่ง
เสมอ
มันจะสูงขึ้นมาสำหรับคนที่ตัวสูงนะครับ
สำหรับคนที่กลัวความสูงนะ พี่ทศพลถามว่ามี cruise control ไหมครับ
มีครับ
มี
มีครับ
มีครับ
มีครับ แต่ขี่สนุกจนแทบลืมใช้
<laughs>
ปลดได้ครับ มี cruise control เป็นเลเวล2นะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ความเร็วนะครับ
สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งผมว่าเรื่องเครื่องยนต์นะ คือรอบปลายมันก็ขี่สนุกขึ้นนะ
เดี๋ยวไปถามเจ๋งเรื่อง GT ดีกว่า GT เป็นไงบ้าง ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลย
GT
จากที่ลองขี่นะครับผมว่าเครื่องยนต์แตกต่างแน่นอนนะครับ torque กำลังนะครับแล้วความสนุก ที่พี่เกดบอกว่ามันมีเหมือนแบบมันสะท้านหน่อยๆ
มี feeling นิดนึง
ผมว่ามันก็มันนะมันต่อแบบเวลาแบบ
สำหรับ
ใช่ใช่ลืมบอกเจ๋ง
คนที่เคยขี่
torque
ที่คุยกับเจ๋งเมื่อกี้บอกว่ามันสั่นมันสะท้านนิดนึงคือ
แต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับแบบมัน จะพูดว่าไงดีอ่ะ
มันเป็นเหมือนแรงจิ๊ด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 
มันเป็น feeling ของที่เขาบอกมาคือมันเหมือนสองสูบอารมณ์คล้ายๆสองสูบสั่นๆสะท้านนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
แต่มันจะมีรอบนิ่งของมันรอบนิ่งของมันในที่นี้คือสมมติอย่างเราบิด103 104มันอาจจะนิ่งแต่พอรอบต่ำลงมาหรือรอบปลายๆแรกๆมันอาจจะมีอาการ
สั่นสะท้านนิดนึงขึ้นมือหน่อย
นิดหน่อย เป็นปกติของมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกแบบทุกยี่ห้อผมเชื่อว่ามันไม่มีรถไหนที่มันไม่สั่นหรือจั๊กจี้ตรงไหนหรอกครับใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ขี่มาเนี่ยเราก็เชื่อว่ามันก็ต้องสั่นมีสั่นมีจั๊กจี้กันบ้าง
นะครับ แล้วก็เรื่อง feeling ในการเลี้ยวรถการ control รถนะครับผมว่ามันทำได้ดีนะ คือรถ touring เนี่ย คือรถ touring เราขี่สบายมันไม่ต้องแบบไปใช้ action ไปใช้คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณเคยมีประสบการณ์การขับขี่ มีพื้นฐานอยู่แล้วพอมาขี่ตัวเนี้ยว่าคุณเป็นคนที่ขี่รถเก่งอ่ะเพราะรถมันช่วยเยอะ
รถมันช่วยเยอะ
นะครับเวลาเลี้ยวรถเบี่ยงเข้าอย่างเงี้ยมันดูดเข้า ช่วงล่างก็โอเคนะ
ไปขี่รถอันไหนมาไม่รู้เราไปขี่อันนี้เฮ้ยทำไมเราขี่เก่งจังวะ
มันขี่มันรู้ว่ามันขี่แบบ
<laughs> ทำไมเราขี่เนียนจังวะ
มันความเร็วในโค้งก็สามารถทำได้ดีนะครับรถมันไม่ได้แบบเหวี่ยงหรือไม่รู้สึกว่าแบบ
อย่างที่ผมบอกไงว่าคันเร่งอ่ะคันเร่งเขาเป็นคันเร่งไฟฟ้าตอบสนองได้ค่อนข้างรวดเร็วและอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่ได้บิดกระชากหรือบิดอะไรอ่ะเราค่อยๆลินตามโค้งเนี่ยมันจะไปแบบฟึบฟึบฟึบได้ตามจังหวะได้เลยคือมันจะไม่ได้ถึงกับแบบ
ใช่
พอปิดปุ๊บหน้าจะทิ่มหรืออะไร
แล้วก็
อืม
ชอบเรื่อง torque นิดนึงบางคนเนี่ยเวลาเจอ
torque บอกเลยว่า
การทางเลี้ยวเนาะทางเลี้ยวอาจจะต้องมี chain มีเบรก
อืม
ตัวนี้ปิดคันเร่งเลี้ยวนะครับแล้วก็ก่อเปิดออก
มาเลย
กำลังมันเหลือ
เนียนเลย
มันไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเยอะครับเรามาเกียร์3เกียร์4เนี่ยเลี้ยวรถก็ปิดเลี้ยวเปิดออก
ไม่ต้องไป เขาเรียกว่ายอมให้คนขี่ผิดพลาดได้ อืม
นะครับไม่ต้องแบบว่าต้อง chain ต้องรถต้องนู่นต้องนี่นะครับใช้คันเร่งพอ torque เนี่ยมาเลยตามมือเลยเปิดปุ๊บมาปั๊บนะครับแล้วก็ โดยรวมเนี่ย พื้นฐานรถอะคล้ายๆกันเหมือนที่บิ๊กอธิบายไปแล้วแต่ว่าเรื่องความ firm ในการขี่ ด้วยตัวรถเนี่ยผมบอกว่าเอ้ยมันขี่ง่ายอะ
ตัวนี้เป็นตัว
GT ครับ
ตัว GT เป็นตัวธรรมดา
GT เน้นทางดำ
ใช่
เน้นทางดำเป็นหลักด้วยรถล้อเป็นล้อแม็กนะครับก็ดูได้ง่ายรถเป็นล้อแม็กแต่ด้วยโช้คหรือด้วยช่วงล่างถามว่าสามารถลุยทางฝุ่นทางลูกรังได้ไหมผมเชื่อว่า 40% 30% ลูกค้าสามารถ
ได้ ได้ คือไม่ได้ adventure จ๋าเป็นแบบเป็นฝุ่นทรายวิ่งบนทาง
เป็นเนินสูงๆอะไร
ชันๆหน่อยนึงก็วิ่งได้แหละมันไม่ได้แบบขี้เหร่นะครับมันขี่ได้แหละ
ได้ เนาะ
นะครับ
ส่วนเนี้ยมันเป็นเน้นทางดำลูกค้าท่านไหนแบบเดินทางสายดำก็ ไม่ใช่สายดำเป็นทาง
สายดำเลยเหรอ
เป็นหลัก
ดำเป็นหลัก
<laughs> เน้นทางดำ
เน้น
ผมก็จะ
เนาะ
ทางดำ
พูดไม่ค่อยถูกนะไม่ต้องซีเรียืส
อ ม
ส่วน Rally Pro เนี่ยผมส่วนตัวผมนะ ผมตีให้เป็น 50 50 50 เนี่ยคือทางดำ
อืม
ครับ
50 นี่คือทางฝุ่น
ครับ
สามารถเล่นทางดำเข้าโค้งอันนี้ก็ต้องอยู่ที่คนไปปรับด้วยตัวโช้ค
อืม
นะครับเพราะว่ารถ
เซตเอาเซตเอา
เซ็ตเอาเพราะแรลลี่เนี่ยมันเป็นบอกแล้วเป็นตัวแรลลี่ ส่วนถ้าเข้าทางฝุ่นโช้คเป็นโช้ค ที่เขาเซ็ตมาเดิมๆเนี่ยขี่สนุกเลย
อืม
กำลังมาแล้วก็ด้วยกำลังเครื่องรอบต่ำไม่ดับง่ายๆนะครับไม่ดับง่ายๆแล้วก็ด้วยท่ายืนเมื่อกี้ยืนขี่ลองยืนลอง control รถค่อนข้างพับได้ง่ายง่ายมาก
พับโค้งง่ายขึ้น
เลี้ยวง่าย control ง่ายมันทำให้เราไม่ต้องใช้วิทยายุทธเยอะ
น่าจะมาจาก balance ที่เขาปรับปรุงขึ้นมาเนาะเรื่องตำแหน่งเครื่องยนต์
พูดได้ไหมว่าเลี้ยวง่ายกว่า
<laughs>
น้ำหนักเบากว่าด้วย
น้ำหนักเบาขึ้นด้วย
ใช่ผมเองก็อยากได้อะ
แล้วก็ที่บอกว่าประทับใจก็คือรอบเดินเบาอ่ะ
เดินเบาเนาะ
มันไม่ต้องใช้คันเร่งแบบเวลาเราเลี้ยวแคบๆอ่ะ
ปิด
ปิดคันเร่งแล้วเลี้ยวเลยมันไม่มีการสะดุดนะ
กอนิดนึง
ไม่สะดุดไม่ท็อกหาย
ของเดิมต้อง control เพิ่ม
นะครับแล้วก็ คุมคันเร่งเขาเรียกว่าอะไรตัวรถเลี้ยวต่ำๆแคบๆไม่มีจุดบอด
อืม
แก้ปัญหาจุดบอดตัวเก่าไปค่อนข้างดีแหละผมว่ามันดีกว่าตัวเก่าเยอะเลยแล้วก็
อืม
โอเคนะโดยรวมผมว่าขี่สนุกนะครับเป็นรถที่ขี่สนุกคุมง่ายสำหรับมือใหม่นะครับที่
อืม
อาจจะยอมอยากจะเปลี่ยนมาขี่รถแนวเดินทางทัวริงผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะ
อืม
เต็ม10ผมให้9
เก้า
เฮ้ย สุดยอดนะ
แน่นอน
ไม่ได้อวยนะไม่ได้อวย
เออแน่นอน
ผมก็เชื่อว่ามันมีรถหลายๆรุ่นที่มันขี่นะบางทีอะแต่ว่าผมมาขี่แล้วเนี่ยผมก็เต็ม10ผมว่าผมให้9ผมไม่ใช่อาจจะไม่ใช่นัก
ครับ
test ไอ้นี่แหละเราก็เป็นคนขี่เราความรู้สึกเราเอง
เราขี่กับความรู้สึกตัวเองอ่ะ เราความรู้สึกเราเองอ่ะ
เพราะเราก็ขี่ท่องเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ส่วนอีกหนึ่งนั่นคือว่าบางที
พี่กู้บอกว่าพูดซะอยากได้เลย
อะไรนะ
รับเชิญครับพี่กู้
เดี๋ยวที่บ้านมีที่จอดพอใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่เดี๋ยวย้ายไปอยู่ที่บ้านย้ายเข้าบ้านเลย
ไอ้ torque มันก็สนุก torque มันก็สนุกพอๆกับตัว
800
มัน
อ๋อตัวนั้นตัวนั้น ตัวนั้นตัวนั้น
ตัวน้ำเงิน
ตัวนั้นตัวน้ำเงินตัวน้ำเงิน
ตัวน้ำเงินเทาๆอ่ะมันก็หนุกเหมือน
ทีนี้ก็บอกลูกค้าว่าเดี๋ยว
แล้วไม่เทอะทะด้วยนะ
เอ้ยไม่ขี่ง่ายในเมืองขี่ง่ายเลย
บอกว่าเบาะคนซ้อนอย่างหนึ่งเบาะคนซ้อนนั่งสบายด้วย
ครับ
นั่งสบายสำคัญเลย
ดูเบาะนะครับ
นะครับ
ถ้าเป็นตัวเก่ามันจะเรียวออกมาเรียวตรง
ต้องบอกพี่กู้ว่าไอ้ก๊อตดูอยู่เปล่าไอ้ก๊อตอยากได้
เรียวตรง
เดี๋ยว
อันนี้จะออกเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มือจับที่เขาให้มาเนี่ย
กระชับกระชับ
ค่อนข้างแบบกระชับ แล้วก็ใครที่เอาไปขี่แรลลี่อย่างที่เก่งบอกคือแรลลี่เนี่ยมันสามารถถอดออกได้เลย
หรือท้ายออกไปเลย
ถอดได้ง่ายเลย
ถอดขาตั้งนะไอ้พักเท้าคนซ้อน
พักเท้าคนซ้อน
สามารถถอดออกได้เนาะ
ถอดอุปกรณ์
เพราะตัวเก่าอ่ะ
เผื่อไว้ก่อน
เฟรม
ล่วงมาเจ็บหนักเจ็บหนัก
นะครับ
ตัวเก่าเวลาเข้าขี่
การซ่อมบำรุงจะยากหน่อย
การซ่อมบำรุงเข้าไปหรือว่าเราเอาไปลองไปเขาเรียกไปฝึกฝีมือเอา
ฝึกฝีมือ
ไปฝึกฝีมือ
วิทยายุทธฝึกวิทยายุทธ
ไปเพิ่มความท้าทายให้กับตัวเองว่า
ครับผม
เราจะผ่านมันได้ไหมพวกตัวขี่ทาง
หรือถ้าซื้อรถที่นี่แล้วอยากจะไปขี่ออฟโรดเดี๋ยวรอหมดโควิด เรามีโปรเจกต์อยู่ว่าเราจะไปทำ
ชุดใหญ่
เรา
ชุดใหญ่
แต่ว่าเดี๋ยวรอหมดโควิดก่อนนะ
ตัวแรลลี่เนี่ยนะครับ หรือว่าตัว GT สามารถถอดพวกตัวเนี้ยอะไรด้านหลังเนี่ยได้ง่ายเลย มันเป็นชิ้นส่วนที่แยกที่เขาทำมาให้ เราก็ไม่ต้องไปห่วงเรื่องเวลารถล้มรถแปะแล้วจะต้องมาอีกอย่างหนึงคือตัวไฟ
ย้ายให้แล้ว
หา
จากโรงงานนะ
แล้ว
ไฟเลี้ยวย้ายบนไว้ให้แล้ว
เนาะ
ย้ายมาแล้ว
ส่วนถามว่าอ้าวพี่ล้มไปแล้วก็โดนตรงนี้สิใส่ crash bar สิ
มี crash bar เพิ่มมี crash bar เพิ่มนะครับ option
crash bar แล้วครับ
ก็ฝากลูกค้
คร่าวๆเนาะ
นะครับ มาลอง test นะครับ มาลอง test ดู
และนี่โปรอย่างหนึ่งผมอยากให้ลองมา test แล้วก็ลองขี่
อ่า
ลองขี่แล้วลองสับเกียร์ขึ้นแล้วก็
quick shift quick shift
quick shift กับ
นะถูกใจถูกใจถูกใจ
down เออ เมื่อกี้ออก
ถูกใจ
พระรามห้า circuit พระรามห้า circuit นครอินทร์ circuit ผม
เนียนเชีย
อืดตึบตึบตึบมือนี่กำแฮนด์อย่างเดียวกำแฮนด์แล้วมันดึงอืดอืด
เนียนเชีย
เออ
โอเค
มันจริง
ก็ฝากไว้ครับสำหรับคนที่สนใจเข้ามาทดลองนะครับ Triumph Praram5เปิดบริการทุกวันนะครับ9โมงถึง6โมงเย็น
ยังไม่เคยมีพื้นฐานในการขับขี่รถที่เป็นแนว adventure ลองมาลองดู
มาลองได้ขี่ง่ายนะ
ผม ทีนึง
ขี่ง่าย
ดูคลิปวิดีโอนี้ต้นๆนะเมื่อกี้ผมลองขี่ทั้ง slalom
ครับ
เมื่อกี้เจ๋งก็ขี่ slalom ให้ดูการพลิกรถนะครับแล้วก็การขี่เลี้ยวช้าวงแคบ
อืม อืม ครับ
balance รถ
ดี
Tiger เนี่ย
อืม
กล้าพูดเลยว่า balance รถดีอยู่แล้ว
อืม
ยืนขี่เลี้ยวยังง่าย
ตัวเก่าก็ดีอยู่แล้ว
อืม
คืออันนี้มันยิ่งขี่ง่ายเข้าไปใหญ่เลย
เห็นพี่ๆบอลเดวิลที่ถามมันเยอะเวลาเขาไปทริปกับเราเนอะเอ้ยทำไมพี่เขายืนขี่ได้ทำไมเขาโค้งแล้วคือโค้งลึกจัง โอ้โห
คือ
เนี่ยครับคำตอบ
จะบอกว่ารถช่วยเราเยอะนะไม่ใช่เราเก่งนะ
Tiger
รถมันช่วยด้วยครับ
รถช่วยนะรถช่วย
พวกผม
ฝีมือส่วนหนึ่งนะครับ
แต่รถจะช่วยเยอะนะ
รถส่วนหนึ่ง
ไม่ได้ขี่เก่งไม่ได้อะไรแล้วฮะแต่ถามว่ารถด้วยที่เขาออกแบบมาวิศวกร
<laughs> มันช่วยคนขี่
มันช่วยเราได้เยอะมาก
มันช่วยให้เราขี่ง่ายขึ้น
นะครับ
แล้วพอเราขี่เนี่ยพอเราลงไปขี่จริงๆแล้วพอเรารู้สึกว่าเรา
นะครับ
control มันได้ความมั่นใจเรามามาก
มันมา
มันมา
ขึ้น มันทำให้เรารู้สึกว่า
สนุกกับการขี่
เรากล้าขี่เราสนุกกับมัน
เพราะรถมันช่วยเราเยอะครับรถช่วยเยอะ
นะครับ ลองเข้ามาทดสอบได้ที่
สายพระราม
Triumph Praram5
Triumph Praram5 นะครับ
นะครับแล้วก็ฝากติดตามเผื่อถ้าเกิดหมดโควิดเมื่อไหร่ผมมีคลิป
ได้ครับ เจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวจัดให้
เจอที่ Triumph
เจอกันจัดให้หนัก
หนักๆนะฮะ
นะฮะเข้ามาตัวนี้ตอนนี้มีโปรอะไรเยอะไหมพี่
ๆดุเดือด
ดุเดือด
ดูเดือด
ผมบอกเลยดุเดือด
บอกไม่ได้แต่บอกว่าดูเดือดเข้ามาลองก่อนน้องก็มาลองก่อน
ดุเดือด เข้ามาให้เข้ามา
เข้ามาลองขี่ก่อน เข้ามาลอง
ขอให้เข้ามาก่อน
จออะไรนะ
TFT
TFT
7 นิ้ว
TFT 7 นิ้ว
นี่มัน iPad ชัด
มี GPS นำทาง
ๆนำทางอีก
ต่อบลูทูธได้ด้วยต่อมือถือซิงค์มือถือเลย
ต่อบลูทูธ มีโอ้ย
นะครับ
เยอะแยะ
ราคาไม่แรงด้วย
ไม่แรงเขาบอกว่าราคาตัวนี้ดีมากเลยนะ
นะครับ
650,000
โอ้โห ราคาน่ารักมาก
650,000คือพี่ขี่ได้ทั้งทางดำทั้งทางฝุ่นแถมพี่อยากได้เหมือนแบบโหมดสปอร์ตโหมด rain โหมดอะไรพี่คือมันมาหมดอ่ะ
เขาบอกตัวนี้เป็นรถตัว Tiger ที่ขาถึงเขาเรียกว่าเป็นรถ touring ที่ขาถึงเป็นรุ่นเดียวที่ขาถึงนะสองข้างเลย
นั่นแหละ
ขี่ง่ายขี่ง่าย
ขี่ง่ายนะครับใครไม่ค่อยมั่นใจลองมาคล่อมลองมาอะไรกันก่อน
ครับ
ก็ถามว่าขายไหมก็คืออยากขายอ่ะ
อยากขายอยากขายอยากขาย
พูดตรงอ่ะ
แต่รถดีแต่รถดีจริง
เข้ามาซื้อ แต่มันรถมันดี
รถดีรถดี
รถดีปรุงอะไรก็อร่อย
กินอะไรก็อร่อยนะทำอะไรก็อร่อย
โอเคครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณ
ร้อนฮะ
มากนะครับ
ไปก่อนบ
ขอบคุณมาก
ิ๊กกระเจ๋งนะบิ๊กกระเจ๋ง
เดี๋ยวเจอกัน
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ